Oh no.
Oh, I go to school one hour only.
Oh no.
Ah.
หลังจากใน part แรกที่ผมโดนระเบิดบ้าน offline raid นะครับ ผมกลับเข้ามาในบ้านแล้วพบว่าของชั้นสองของพวกผมยังอยู่ ซึ่งมันสามารถต่อยอดทำบ้านได้ใหม่ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก พวกผมก็ไม่รอช้าที่จะขึ้นบ้านใหม่เลยครับ
ขุดแร่ตัดไม้เลย
โอเค เรา
เก่งเลย
จะไปทำตรงไหนอ่ะ ก้อนหินก้อนหิน
ตอนแรกพวกผมก็ลังเลกันอยู่นานสองนานแหละครับว่าจะขึ้นบ้านใหม่ที่ไหนกันดี แต่คิดไปคิดมาก็สร้างบ้านข้างบ้านเก่ามันไปซะเลย และถ้าเกิดถามว่าข้างบ้านเก่านี่ข้างขนาดไหน ก็ใกล้ขนาดนี้มองจากหน้าต่างบ้านใหม่แล้วเห็นบ้านเก่าชัดเจนเลยล่ะครับ
So many sulfur. <laughs>
Oh my god, so many people.
What?
Four four people at market.
Oh my god.
Oh my god, I'm come back.
They are coming?
No.
Oh, I have so many smelt metal and sulfur.
Yeah, you come back to home.
Oh my god. I don't want to die.
Oh my god. Enemy follow me.
Oh no, no, don't come.
Run, run.
I have ten K metal and six K sulfur.
เจ้าของเสียงเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งที่ไหนหรอกครับ แต่เป็นคนหมาเก๊าเพื่อนของเพื่อนผมเองเขาพามาแนะนำและเล่นด้วยกันนะครับ ในตอนนี้บ้านเราก็มีโต๊ะสามแล้วครับ ถ้าถามว่าทำไมมีไวจัง เพราะว่าพวกเขาทิ้งโต๊ะสองไว้ที่ชั้นสองให้พวกผมครับ พวกผมก็เลยขึ้นโต๊ะสามได้ง่ายขึ้นหน่อย
เห็นไหมข้างหน้าเราตัวนึงอ่ะ ไกลไกลๆสองตัว ยิงไกลๆให้เอาปะ
ยิงดิ
สองตัวพี่
ทีเดียว
หลายตัวเลย
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งเหลืออีกตัว
ไกลๆล้ม
เออนั่นแหละ
ไกลๆล้ม
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวอาทิตย์ร้อยเก้าสิบ
เหลือตัวนึง
ตายตายตาย
หมดหมด
เพื่อนเกินเฮียเฮีย ตายอยู่ไหนวะ
มีอีก ตายตาย มันขุดแร่มันขุดแร่มันใช้แจ็คด้วยไอ้เหี้ย
ไหม
ไม่มีอะไรเลยตัวนี้
เฮ้ยมีรถมาพี่มัดรถบ้านด้วยหน้าเรา เชี่ยมามามาขับใส่เราเลย ตายตัวตายตัว
โอ้ยเจ็บหนักอาร์ติกเจ็บหนัก
บังเกอร์ มีชุดเต็มด้วยหัวทอง
มีชุดเต็มตัวหนึ่งนะพี่
ใช่ชุดเต็มกระโดดลงมาตั้งโล่
อาร์ติกตาย
นัดหนึ่งชุดเต็ม
ตายตายตายหมดตายหมดตายหมดหลังบ้านมันเกิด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 
สวยสวยสวย
โอ้ อะไรวะ อุ้ยหลังพี่หลังหลัง
หลังหลังสามตัวเฮียเยอะ
เก็บเก็บออก
รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
มาเก็บใส่ชุดนะมันเอาชุดนะ
บนรถมีบนรถมีบนรถบนรถตรงรถมี
เก็บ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 ก่อน
เก็บชุดได้หน่อย เก็บชุดหน่อย
เก็บแล้ว
รูทเลยเลยรูทเลย
รุดแล้ววิ่งรุดแล้ววิ่งวิ่งถอยวิ่งถอย
ของผม ของผมเต็มพี่
ไปอีก
ผมโยนทิ้ง
ไปพี่ไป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 ของแล้ว
โดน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 
เฮ้ยอาถอยเลยอา
ถอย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 เลยถอยเลย ที่บ้านเรามาช่วยหน่อยดิยิ้มยิ้ม ยิ้มไม่อยู่แน่เลยเฮีย
เที่ยวขับรถมา
ได้เลย เราวิ่งทันอยู่ บ้านอยู่แค่ตรงนี้ จริงวะ
ต่อจากเมื่อกี้ที่เพิ่งไฟท์กันเสร็จไปนะครับผมพวกผมก็ได้มาจัดตัวเตรียมของไปฟาร์มรถไฟนะครับผมเพื่อจะหา component เข้าบ้านกัน
เรื่องมันมืดจังอ่ะ
เอ็งไปไหนอะ
บักนี่หว่าแสง
จะไปดูว่ามันเอาศพผมไปยังไม่
เออ
ไม่มีบอทไม่มีคน
ไม่ผมดูสองตัว
เฮ้ย
ครับ
จากที่เห็นว่าสถานีนี้ไม่มีบอทเกิด ผมก็ว่ามันส่งกลิ่นแปลกๆแล้ว แต่สิ่งที่ผมคิดมันก็เกิดขึ้นจริงครับ
จอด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  จอด
จอดเลยจอดเลยจอดเลย
จอด
จอดแล้วจอดแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ
เออ้
บอกให้จอด
แม็กโดนแหละ
โดนมันดักนะด
ตายพี่
ิ
เฮ้ยนี่ไงกูตายเลยอ๋ออ๋อ
พวกผมก็รีบเกิดบ้านเพื่อมาเตรียมเซตเพื่อไปเอาของคืนนะครับ เพราะผมคิดว่าเขาคงจะไปได้ไม่ไกล เพราะว่าสถานีที่เขาดักพวกผมมันใกล้บ้านผมมาก ผมคิดว่าเขาคงจะไปขึ้นสถานีถัดไปซึ่งก็คือ Military นั่นเองครับ
บอทนี้อ่ะ
รถไฟมันช้าไปปะวะลำโบ
เออช้าๆเลยวะ
ใช่รถไฟช้าพี่ข้างหน้า
เอ็งอยู่ตรงไหนอะ
อยู่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง ที่ตรงพุ่มอ่ะ พี่วิ่งมาตรงชื่อผมเลย
ไม่อยู่ตรงหินอะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นวะ
พี่ลำโบ้เดินกลับมาเฮ้ยผมลุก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 
สวย ตาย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 แน่ ตายตัวตายตัวเอาตายแย่ตัวเดียวตัวตัวแย่ตัวเดียว
ใช่พี่ของเราตรงนั้นเลย
ตายตายตายตรงย่อยตาย
ก็เป็นไปตามสิ่งที่ผมคิดแหละครับ พวกเขามาขึ้นที่ Military เพื่อจะย่อยของที่ตรงนี้ครับ
พี่มาร์คไปส่งผมชั้นนั้นได้ไหมน่ะไอ้ตรงบันไดแยกอะ
บันไดเนี่ยนะมึงเห็นมึงเห็นข้างบนแล้วนะ
เออบันได เออนั่นแหละขี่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 ชิดฝั่งนี้ดิ
เฮ้ย น้ำมันจะหมดแลมโบ้มีไหมเนี่ย
ไม่มีว่ะ
ผมวิ่งไว้อยู่เราไปให้เท่าไหร่
เอามาอีกสักยี่สิบสี่สิบก็ได้
แล้วดูนี่ความจริงมันต้องเคลียร์อันนี้หรือเปล่านี่ ตึกแดงนี่มันต้องเคลียร์สามอันนะดิถ้างั้นอ่ะเนี่ย
ตรงนี้ก็มี
เห็นป่ะตึกโอ้ยเฮียรถถังนี่ว่ะตึกการ์ดไอ้ตึกย่อยของแล้วก็ตึกแดงเนี่ยสามอัน
ใช่
เนี่ยแล้วก็ขึ้นได้เลยเนี่ย เออ เราต้องเคลียร์กันตรงนั้น
ที่ส่งผมแค่บันไดนี้นะบันไดตรงนี้นะเนี่ยบันไดเนี้ย
งั้นไป ไปขึ้นมา
เดี๋ยวเอาโมลอทอฟมาก่อนโมลอทอฟโมลอทอฟโมลอทอฟ
บันไดไหนบันไดนี้นะ บันไดข้างบนหัวเราใช่ไหม
เออเนี่ยบันไดที่เนี่ยที่ขีดที่ที่ติดติด
สัมผัสเหมือนจะโดน แซมยิง
แต่มันอยู่ตรงนั้นพี่สองร้อยหกสิบอ่ะด้านบน
นี่ไงเย้
จะบอกว่าเดี๋ยวมาอันนี้ให้แตกปะเนี่ย
ได้พี่ บอกแล้วว่าต้องไอ้นี่ต้องเคลียร์มัน
แดงว่ะต้องเคลียร์ตึกแดง
บอกว่ามาเคลียร์ให้
ไม่น่ามี ตั้งมาตั้งอีกตั้งอีกตั้งอีกตั้งกำแพง
ยาพี่หมดแล้วนะ
โอ้กำแพงเล็กเหรอ
กำแพงใหญ่พี่ นั่นแหละนั่นแหละไม่ไล่ปาดขวาดิ
ไซเลเซอร์ผมพี่ใครยิงผมอะไซเลเซอร์อะ
ไม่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 ใช่กู ตายตายปะเบิ้ลหัวตัว
พี่พี่ใกล้มีนะตัวรถไฟอะ ตัวรถไฟมีนะพี่ กำแพงรถไฟกำแพงไม้
ตาย
เปิดพี่
มีอีกหัวมาป่ะ
ผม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 
ไอ้สัตว์
เฮียโดนแล้วกู
เอเคตายว้าวไอชุดเต็มเอเค ไอ้กล้องไอ้เหี้ย
รออะไรอะพี่ ไหนอะ
เอาเอเคไปเดี๋ยว
ขยะเลยพี่ขยะ
ออกที่เข้าที่ใช่ไหมกดออกที่เข้าที่ใช่ไหมพี่
เอาแพงป่ะ
อ้าวพี่ขอละ
ขออนุญาตเก็บของเลยละกัน
นี่อ่ะ มันเป็นช่องนิดเดียวอ่ะ มันจะเป็นลืบช่องแบบนี้เดียวจริงๆอ่ะ
มันใช้ปืนอะไรอ่ะ
ปืนอะไรยิงก็ได้พี่
แต่หมายถึงว่ามันใช้ปืนอะไรอ่ะ
อืมไม่ใช้ปืนอะไร
พี่
ไอ้อย่าปืนอะไรยิงก็ได้
เอ้ย
พี่ไม่เคยโดนพี่ไม่เคยโดนยิงเลยน้อง
เรามาพิสูจน์กันว่ามี เอ เค จริงหรือไม่
ปืนอะไร ปืน
กระสุนมันยิง กระสุนมันยิงเข้า จากจานโค้ง บ้านนี้มันไม่โดนแล้วหรอวะพี่
น่าจะยังเมื่อวานมันยังอยู่เมื่อคืนอ่ะ บ้านแถวนี้เขา ยิงอะไรวะ
ยิงคนดิ
มันอยู่เหรอ
เออ
ข้างบนอะนะ
ใช่
เรียบร้อยเลย นี่ทรงนี้
วักระเบิดแม่งเลยจบ
โอ้ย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 มันสู้มัน
มีบันไดไหมพี่แปะได้นะไม่มีใครมีบันไดเลยปะ
กูเจาะเหล็กเลยแล้วกันไอ้สัตว์
มันออก
ไม่สนลูกใคร
บันไดอยู่ไหนอะ
อันนี้บันไดลิงอะแต่มีแค่สองอัน
เอาผม
บอกละแลมโบ้ แลมโบ้รอซื้อกูอีกแล้ว แตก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  เฮ้ยมันยืน ตาย มันเปิดมันเปิดเปิด โอ้บันไดลิงไงดิบันไดลิงอยู่ไหน
เดี๋ยวผมพี่
โอ้ยมันขึ้นมา ตายไหม ไม่ตาย ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้าขึ้นมานี่นี่นี่
ม้าไปไม่ได้ม้าติดเสา
ขึ้นมาดิ ไม่เล่นดิ
มียาใครมียา ขอยาหน่อยขอยาหน่อยจะตายห่าเลยจ้า
ยังไม่ตายหรอ เอ้า สามเม็ดแล้วพี่สามเม็ดแล้ว
นี่มียาแล้วนะยาหมดนะ
มีอะไรปะ
อันเองแตก
ไอ้เชี่ยปิดวัดมันกระลาดไม่ทัน
สามเม็ดแล้วพี่ ชวนติด
มันเอามันเอาเอเคกลับเข้าบ้านมึงนะ
ตายตายตาย ไอ้สัตว์ มันเอาชุดทานมายิงกูเกือบแตก
แต่ว่าพี่
จะตายห่าแล้วเนี่ยไม่มียา
ตายแล้ว เข้ามาเล่นในบ้านได้ปะ
ไม่ได้พี่กรณ์อยู่ไกลเกินวิ่งมาได้
ผมไปไม่ได้พี่ ยาหมดตัวแล้ว
เจ็ดนัดพอ ขอปีนหน่อย
ไปแล้วมาดิมาดิ
มันวางปืนไว้รอบรอบทิศเลยพี่บ้านมันอ่ะ ที่มีปืน
กระดาษบานเดียว
บานเดียวพี่บานเดียวแล้วก็นับไปวันหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อไรเองมาเองมาในบ้านเหล็กก่อนได้ปะ
มาให้มาให้ยิงบุญ
ก่อนได้ปะมาให้บูทก่อนได้ไหม
นี่นี่ผมผมเอามาได้แล้ว
ถ้ายิงพี่ตายนะ
ใช่มันจะเจ็บ
ยิงเตียงมันก่อนดิยิงเตียง
ผมเห็นตัวเปล่าเดินรอบบ้านเลย
ไอ้ยิ้มไอ้ยิ้ม ตายตายตายหมดตายหมด
สวยสวยสวย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
มี เอ เค จริงไอ้เหี้ย
จริงปะ
เกเตรียมมันได้ยิม
ตีอยู่ตีพี่ผมตีให้เดี๋ยวผมตีให้พี่อันนี้เลย
อย่าให้มันอย่าให้มันกระโดดขึ้นมานะ
ดูดูไว้เลยนะอย่าให้มันกระโดดขึ้นมานะ ตีเตียงมัน
ดูให้อยู่ดูดูตัวเด็ก ไอ้ฮานระวังนะตัวเองอ่ะ
ได้ครับ
อีกอีกอีก
มีตัว
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ต้องทำผมนะเฮ้ยพี่
สุดท้ายก็เหี้ยแล้ว
หน้าผมหน้าผมหน้าผมตัว มีปืนแต่ว่ามันตัวเปล่านะ
ร้อย
ผมไม่มีปืน
เอาเอากระสุนดำไหม
กระสุนดำเลย ร้อยร้อยก็ โดนใครวะโดนยิงเหรอ
โดนผมดิ เหี้ย
ตัวเปล่าตัวเปล่าเข้าไปนะระวังนะในประตูนะเจอ
ได้ได้
ใครก็ได้มาแล้วผมหน่อย
บ้านเราปะวะไอ้เหี้ย ทำไมเสียงเหมือนบ้านเราเลยวะ
มึงโดนยิงอีกเหรอวะ
ยังโดนกูอีกสภาพ
ยิงบิ้วเลยยิงยิงบิ้วเลย
เฮ้ยทำไมเสียงเหมือนบ้านเราจังอะ
กันพาวแถวหนึ่งมั้ง
ตั้งบิ้วยัง ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหลังนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้สายรายงานมาว่าหลังนี้เขามี เอ เค ครับผมแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่เอาออกมาเล่นกับผมครับ จบจบแค่นั้นแหละ โต๊ะมันไปไหนแตกโต๊ะมันแตกเหรอ
แตกแตกพี่
เหี้ยโต๊ะสาม
พี่ลองดูถุงตรงที่ผมยืนอ่ะ
เห็นละบาบาลักกัก
ใช่ใช่
แล้วดูทานสองลังลังนึงบาลักกัก
กำลังจะไปดูนะพี่ว่ามี
โอ้
อะไรพี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแคปลงกลุ่มฮะ
คอมโพเยอะอยู่ ในบิวไม่มีเหี้ยอะไรเลยนี่หว่ามีไม้ เอาเอาเอา
ปืนไหนพี่
ก็ทีหลังเองอะ
หล่อน
แก
แกเมาอะไรเนี่ยแกไม่ลงไปห้องด้านล่างแล้ว
เองก็แบกปืนอยู่แกขอปืนเพื่ออะไร
เออ
เอาเหรอ
โอ้โห
ผมว่าผมจำได้ผมโยนให้
ใช่
โคตรโจ๊ก
เจ็ดแม่แม่งวิ่งเอา double วิ่งใส่เต็มเลย
วิ่งกลับบ้านเลยก็ได้นะ
วิ่งกลับบ้านไปเลย
เออ
วิ่งกลับพร้อมพี่นะพี่พากลับ
พี่มาพี่มา
เอาของไปเก็บก่อนใช่
เต็มตัวไปยัง
เต็มตัวแล้ว
พี่จะเอาพี่ก่อนจะเอาพันพัน
ติดกันอย่างนี้เลยเหรอ
เหี้ยไชน่าวอลไอ้สัตว์
มึงอยู่กันยังไง
พันธมิตรกันหรือเปล่า
เข้าสู่ช่วงเวลาของท้ายไว้พวกผมก็หาบ้านที่จะ raid กันหลังสุดท้าย ซึ่งวิ่งมาที่เดอะโดมเราก็เจอกับบ้าน China Wall ขนาดเล็กนะครับผม
Bro,
เอ้เอ้เอ้
เอ้ย
ปังหัวแตก
เอ้ย
เฮ้ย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 
I'm naked I'm naked
Ah, what?
Where you from? Where you from?
Did you say? I'm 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 from the Philippines.
Philippines.
What's your name, bro? I
I'm Jahada.
can't read your name.
I'm I'm Jahada Jahada.
Jahada?
Yeah, Jahada.
Damn, bro. Nice name.
Who are you?
Oh.
Oh hello.
Oh hello.
Oh Minion.
Oh
Who are you, bro?
แก๊งมินเนี่ยน
Minion Minion.
Oh, is
Hey guys,
this is your minion?
Yes, I see your.
Yes, I see your
What you want?
โอ้สี่ตัวแล้วเยี่ยวิ่งออกมามินเนี่ยนทุกตัว
There's two yellow.
ชอบชอบ minion
Yeah.
I will heal you.
We like yellow, favorite color.
มินเนี่ยนสี่ตัว
แฮม
Do you like penis? I got penis.
เฮียคาโก้ผ่านหลังบ้าน
Yummy.
Here, your penis.
Yummy. Wow.
Hit that. Hit that.
โอ้ Yummy.
Hey.
Where's your base, bro? Where's your base?
It's yummy.
Where's your base?
Yummy too.
What? Why what?
Where's your base? Where's your base?
What's your bed? Um
Tell.
Where do you live?
I'm lonely.
With which grid? Which grid?
I six I six I six ลันไส้ลันไส้
I six.
Yes yes ลันไส้ลันไส้
I see, I see.
Your you want
Came for a long way.
How did you come here?
You wanna let me?
Yeah, you, it's so, it's so.
You wanna let me?
Oh.
What, what, what do you mean?
You.
Someone hitting us. Someone hitting us.
I have M two I have M two
At the dome.
I I have M two one E A.
วัน E A.
G G.
Okay, guys, goodbye.
There's someone on the dome.
There's someone on the dome.
Yeah, that's our friend. That's our friend.
เยี่ยมบ้านบ้านมันรวยแล้วเนี่ย
No kidding. Friendly.
แม่งมีหกคนน่ะ
โอ้ยพี่มาร์คเอาไงดีพี่
หน้าเลดนะ
เอาไม่ลงหรอพี่
โอ้แต่แบงค์ไม่ แต่
Hey bro, uh, stand here.
โอ๊ะยิงกู
หลังจากนั้นพวกผมก็กลับบ้านไปจัดเตรียมของมาระเบิดบ้านเขาเลยครับ แต่ว่าผมก็ส่งคนมาสร้างบ้าน raid เอาไว้ก่อนแล้ว เพื่อกดบ้านเขาและยิงแซมเขาครับผม
ตายตายเหี้ยนาทิมเลยสัตว์
มันเล่นรู้ฝั่งซ้ายอ่ะรู้ฝั่งซ้ายทาง
ตายตาย
ตรงรถไฟเยอะๆมีตัวนึงน่ะตรงหินใหญ่อะพี่เห็นไหม
หินใหญ่
ไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็น
อ่ะวิ่งวิ่งฉีกซ้ายแล้วนะ
หินใหญ่ตายหินใหญ่ตาย
มันเอาบ้องมาตัวบ้องอยู่ขวามือบ้องอยู่
หินใหญ่มีชุดนะ
ไปรถไฟคาสิโนมีตัวนึง
เนี่ยอ่ะเนี่ยหน้าหน้าหน้าบ้านหน้าบ้าน
มีคนวางแปลนให้ผมยังอ่ะแปลนอันเนี้ยป้อม
ตายตายบนบ้านตาย
แตก
มาแล้วถือบ้องมาแล้วถือบ้องมาแล้วถือบ้องมาแล้ว
ตาย
ยิงให้แล้ว ยาวยาว
ล่วงล่วงล่วง
พี่ดาวลงมา
เดี๋ยวเล่นกับหินเดี๋ยวผมเล่นหินให้
ไอ้เซตเต็มข้างบนยังอยู่ปะ
ป้อมปืนข้างในนะข้างในนี่เลย
เน็ตมาติดบิวไหมเน็ตมาติดบิวไหม
ในประตูติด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 
ผมจะได้ไม่เอา
เด็ดดิเด็ดดิเอาออนดิวิววันดิ เลย
มันไม่มี
ตัวเปล่า ระวังระวังนะ
บนหัวพี่มีป้อมปืนไหมพี่มาร์ค
โอ้เฮียยินไปค่ายตัดส่วนบ้องกู ตายตัวยิงบ้องตาย
สวยยัดกูอีกแล้วเด็กดาว
เดี๋ยวแม่งไม่ได้จับ
เฮ้ยมันจะซิว ตาย
มีแล้วก็มันจะปะ
เอาเข้าเข้าได้แค่นี้อ่ะ
พี่มาร์คแบบข้างในป้อมปืนแล้วพี่มาร์ค
ไม่มีไม่มีไม่เห็นไม่เห็นโอ้ยไอ้เหี้ยมันยัดบ้องใส่กูเย็ดแม่ มันเปิดประตูบ้านมายิง
เอาไปเก็บหน่อย
ได้แล้ว
มีมีบนไดเหลือปะ
ตายตาย
ผมผมจะไปชั้นลบมันอ่ะ
ตายตายโอ้โห
ไอ้
เอาไงต่อ
นั่นนั่นนั่นกระโดดมา
โดนอีกแล้วอีก
เฮ้ยมีตัวเปล่ากำลังวิ่งเข้าบ้าน
อย่าเพิ่งอยู่นิ่งๆกูจะยิงบ้องไอ้บ้องไห้แล้ว
หายละ
เอ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยฮัลโหลใครอ่ะ
หมดเลย
เฮลเฮลมีเฮลมี
เอาเหี้ยตายหมดเลย
ยิงบ้องไห้
โดนอะไรคิม
ป้อมปืนจริง
อืมป้อมปืนหลังนะตรงข้างหลังนะ
อันนั้นเลทแล้วเหรออันนั้นคือเลทแล้วใช่ปะ
เด็ดแล้ว
เดี๋ยวพี่
กู
แตกแล้ว
บันไดลิงเชี่ยบันไดลิง
แตกเลย
เฮ้ยอย่าบัง
จะขาดผม
เว้ยเว้ยเว้ย
แจ็คโก้อะ
เอเอทำทำทำ
ป้อมมาทางโหมาได้นะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ตาย
เอาพี่ขึ้นไหมคนไหนไหม
ขึ้นไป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 
ไปไปหน่อยพี่ไปได้ไปหน่อย
ขึ้นไม่ได้บันไดบันไดแตก
กูโดนยิงเฉย
บุญหัวกูไป
บันไดแตก
บุญหัว
บันไดแตกลบพี่มาร์คลบ
มาผมมาพี่ลงมาลงมาเอ้ยเข้ามาเข้ามา
ลบลบ
เข้ามาเข้ามาเข้า ออก
เล่นได้ป่ะ
ไปอ่ะ
เอาได้ไหม
เข้าไม่ได้
ย่าผมไม่มีเพียงพี่แต่ผมวิ่งมา
เอาอีกเอาเอาแต่
ได้ปะ
ยัดเข้าไปเลยยัดบล็อกยัดบล็อกเล็กแค่เลย
ไปขวาขวา
เฮ้ยเฮ้ย
ขวาเห็นป่ะขวาน่ะ
รู้รู้ไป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 
หมดแล้ว
มีเนี่ยเอาไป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 พี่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 สระห้องหลังพี่
หมดยัง
พี่มาร์คยิงเป็นนะ
แตกยัง
พี่มาร์คพี่มาร์คเก็บเอามาพี่เกี่ยวมาเอามาโดนโดนพี่
มาร์คหลบพี่มาร์คหลบ
พี่มาร์คพี่
ไปเก็บของก่อน
แต่ละปะ
สวยเล่นเล่นเล่นเข้าไปเล่น
ของของที่ได้
เฮ้ยของผมเยอะว่ะตัว
เอาไปเก็บก่อนพี่ใครของเยอะไปเก็บตัวกลับบ้านก่อน
ของเต็มเลยรอบบ้านมันอะ
วันนี้กี่กี่ลูกนะสิบสองลูกปะสิบสองลูกปะ
สิบสอง
สิบสองลูกสิบสองลูก
เอาเอาประตูเลยไหมพี่เอาประตูเลยไหม
เอามาได้มาแปะเอามาได้
บันไดบันไดบันได
ศพผมตกวะเนี่ยศพผมตกวะเฮีย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มีแล้วไอ้นั้นอยู่ไหนอะแล้ว
บันไดอยู่นี่ไอ้เหี้ย
ชุด
หลบนะพี่มาร์ค
ชุดยากระสุนไม่มี
มีข้างในตัวนึง
ที่เหลือง
ล้มที่กูตาย
ดูขวาหน่อยพี่ดูขวาหน่อยดูขวาหน่อยดูขวาหน่อย
โอ้โหบันไดแตกเหี้ยเอ้ย
มัน
เฮ้ยผมมีบันไดอีกสองอันเดี๋ยวเราไป
โอ้ขึ้นยังไงวะ
แปะแปะแปะด่วนแปะด่วน
ไม่มีไม่มีหมดแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังมากำลังมาเอาไปตรงไหน
นี่ไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเนี่ย
มัดฝากหน่อยมัด
ไปไหนไปไหน
ไปเนี่ยไปเนี่ยที่ยิงอยู่ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยด่วนด่วนเข้าไปเลยเข้าไปเลยไหลไหล
อยู่นอกให้อยู่นอกให้เล่นเล่นเล่น
โล่งโล่งโล่งผมเจอผมผมเจอไอ้นี่อะไรห้องห้องไฟ
เฮ้ยห้องห้องบิวกูได้ห้องบิวตาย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 หมดตายหมดตายหมด
พี่
เข้ามาเข้ามา
ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่
ปิดสวิตช์ไฟปิดสวิตช์ไฟเกินเกินเกิน
นี่มันสวิตช์ออโต้
ปิดสวิตช์แล้วปิดสวิตช์แล้ว
คุมห้องในนะคุมห้องในไปนะ
ได้หมดได้หมดได้หมดเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาออกมา
ข้างบนของ
เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้โหแม่งอยู่มีตัวอยู่ตรงนี้สัตว์
ก่อนเข้าไปข้างในเหรอ
เออมีตัวรอบนอกพี่รอบในบ้านมันอะมีนะมีตัวนะมี
ตายแล้วตายแล้วพี่ตายแล้วใช่เหรอพี่
ตายแล้ว
อย่าอย่าขึ้นมาข้างบนนะผมผมแปะระเบิดถั่วไอ้นี่
หมดยังตัวละ
สวิตช์สวิตช์มันมีไฟอยู่
แปะสวิตช์ทิ้งอ่ะมันก็เปิดไม่ได้แล้ว
เคลียร์เคลียร์เตียงแล้วเคลียร์เตียงแล้ว
โหโลเกตเต็มลังเงี้ย
เดี๋ยวผมเข้าไปมันต้องอยู่
โอ้ของมันแน่น
เนียน
แน่นจริงๆสองลัง
บิวไม่แตก
ไม่แตกไม่แตก
เฮ้ยเฮ้ยผม
รอบไหนรอบไหน
ตายข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบนผมตาย
โอเคโอเค
มีตัวข้างบนเอาเอาซามยิง
จี จี bro.
ของเยอะมากข้างบน
ไหนอะ
ออนไลน์ ยอมแล้วเหรอ
ยอมแล้วมันจีจีแล้ว เข้ามาเข้ามารูดของหน่อยเข้ามารูดของหน่อย
ครับไปครับไปครับ
เมาของมันนั้นเลยสองลังสองลัง
ข้างบนมีบ้องอีกนะข้างบนอ่ะชั้นสองอ่ะ
ดีก่อน
อยู่กดลุกไปอยู่
มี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 อยู่ผมตายอ่ะ
มายิงฮัลโหล นี่
ตายอยู่ตรงไหนวะน่ะ
มัวเข้ามาลูดของนะในบ้านมันยัง
ชั้นสองชั้นสองอยู่ตรงผมเลยชั้นสอง ข้างหลังเพื่อนข้างหลัง สวยพี่
ตายแล้ว ชั้นบนตายแล้วชั้นบนตายหมดชั้นบนตายหมดแล้ว
ผมได้บ้องแซมมาเจ็ดสิบอ่ะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เตียงหมดแล้วพี่
หมดแล้วหมดแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ก็เรียบร้อยครับ บ้านหลังนี้ก็ จี จี ออนไลน์ raid กันไปครับผมเขาก็ขอบคุณที่มาออนไลน์ raid เขาหลังจากนี้ก็มีคนเคาน์เตอร์อีกนิดหน่อยครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับ
อะไรนะ
มันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
ใส่ใส่ไปยัง
คลิกแล้ว map ก็คลิกแล้วเนี่ยคลิกแล้วใส่แล้ว
ที่ไหนพี่
ตรงฮันน่ะตรงไอ้ฮันเลย วิ่งกลับบ้านแล้วตัวนึง
กลับบ้าน
เอาดิไป ห้องเหลือไม่ต้องเอาบ้าน
นี่กูแตกไอ้สองตัวสองตัว
พี่ไม่เห็น
เยอะเปิดมาเจอพอดีเลย
ตายหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยเก็บเสียงไอ้เหี้ยเก็บเสียง
พี่พี่เปิดไหนพี่เปิดพี่เปิดตรงไหน
ในพุ่มไงล่ะ
มาเล่นอยู่ในพุ่มอ่ะมาเล่นอยู่ในพุ่ม
เล่นอยู่หลังเขาหลังเขาสามตัว หลังเขาเลยอยู่หลังเขาเลย
มึงตายยังก่อนยังไม่ตายใช่ไหม
ศพหลังซ้าย
อันนี้ผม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 ผมอยู่หลังกำแพงหิน
ฮ่าฮ่าศพอ่ะมีศพตรงนั้นอ่ะเห็นไหมเอเคเอเค
มันอยู่ตรงเขาไว้มันไม่ไปไหนเลย
ข่าวว่า
ได้ปะเตเคยัง
แต่ผมวิ่งกลับบ้านนะไอ้เหี้ย
เอาไหนก่อน
เก็บเสียงใครยิงวะเก็บเสียงใครยิงเก็บเสียงใครยิงเฮ้ย
มันมีมันมันอย่างเดียวมันอย่างเดียว
โอเคโอเคโอเค
วิ่งกลับบ้านละ
เขาไหนก่อน ฮะ
เขาตรงที่ตรงตรงตรงเอ่อเขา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 
หน้าดิ
เขาหน้าพี่เลยพี่เขาหน้าพี่เลย
ตาย
ร่วมพี่ของตก
โอ้โหเหี้ยแม่งเล่นเก็บ
สองตัวสองตัว
แม่งเล่นเก็บเสียงทุกตัวเลย ตอนนี้มันถอดละ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่สวยสวย
ตายสองตายสองชุดเต็มตายสอง
มีตัวมีตัวมีตัวพี่มีตัวหลังหินนี่หลังหินอ่าไม่ใช่นี่เพื่อนนี่ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ชุดดำชุดขาวตาย
อันนู้นใครอ่ะอันนี้ใคร
ตรงนี้มีสองตัวพี่ตรงนี้มีสองตัวตรงนี้มีสองตัวพี่
ใครยิงกูวะ หาอยู่
ดึงหน่อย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 
เก็บได้ไหมไปเก็บได้ไหม
เนี่ยดึงหน่อยดึงหน่อย
เก็บหมดแล้วใช่ปะ
มาแล้วครับ
พี่พี่หุยไล่พี่หุยไล่
ตายหนึ่งตายหนึ่งชุดเต็มตายหนึ่ง
Okay, tu.
ผมมาเก็บเรื่องผมมาเก็บ
ไป
ของไม่ไหนพี่เดี๋ยวผมไปเก็บ
หมดยังสี่ตัว
มันจะเคลียร์
เฮ้ยใครโดดตรงกูวะ
เก็บเก็บเก็บศพนี้หน่อยไอ้เหี้ยศพเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคน่าจะหมดแล้วทั้งนั้น
ชื่อเหมียวชื่อเหมียว
สี่ตัวปะ
จะบ้านไหนไว้สัตว์
โดนไซสัตว์
แม่งเล่นเก็บเสียง
ไม่ไหวละไม่ไหวละต้องรี game ละ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟหวนคืนสู่เซิร์ฟออฟสามวันสองคืนของเรานะครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปผมมีคลิปน่ารักน่ารักจากทางผู้เล่นเกม Rust มาฝากกันนิดหน่อยครับรับชมกันได้ที่ท้ายคลิปเลยครับ
มีพัม
มาร์คโชว์หินโชว์หินโชว์หินคาบิบาร่า
Pump. Kill me. <gasps> Oh, this capybara! This capybara!
Yeah, capybara. You you right? You right? You right, capybara?
Da, yeah, yeah, yeah. I'm right, capybara.
Okay.
I love capybara.
I'm take, I'm take you, I'm take you.
Capybara.
Yeah, yeah.
My. Oh my god! Oh shit! Oh, capybara. Mm, my capybara. I love, I love capybara. Mm, my capybara.
อะไรวะนะ